มึงเชื่อกูไหมเดี๋ยวพ่อต้องลื่น
เนี่ยพ่อฉันกระโดด
ว่าไงลูก
พ่อจ๋า
ว่าไงลูกจาน
พ่อมาก็ดีเลยพ่อมานี่ก่อนจ้าพ่อ
ว่าไงอีกอะ
พ่อขึ้นไปนั่งห้องก่อนนะพ่อจ๋า
ว่าไงลูกเอ้ย
คือว่าฟองจันทร์มีเรื่องอยากจะรบกวนพ่อหน่อยอะจ้า
อย่าบอกนะ
จ๋า
มึงเป็นผู้ชายภาษาอะไรรังแกลูกกู
พ่อ
พ่อ
หนูหนูเป็นลูกสาวพ่อนะ
เป็นลูกสาว
หนูหนูเป็นผู้หญิง
อืม
ดูยังไงเหมือนผู้ชายวะ
แล้วทำไมปล่อยให้ลุงข้างบ้านมาอยู่บ้านเราได้ลูก เราเป็นผู้หญิงยิงเรือ
พ่อนี่มันเพื่อนข้างบ้านหนูไง
เพื่อนข้างบ้าน
ที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆอะจ้ะพ่อ
โอ้เล่นกันมากี่ปีแล้วนะลูก
เออประมาณเขาน่าจะมีอายุห้าสิบปีนะจ๊ะพ่อ
อ้าวสรุปแล้วกูเพื่อนใครเพื่อนพ่อพ่อเพื่อนพ่อหรือเพื่อนลูก งงแล้วนะ
เออเอาว่าไงลูกว่าไง
คือว่าฟองจันเบื่อจ้ะพ่อฟองจันน่ะอยากจะซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนแต่ว่าไอ้ฝีมือที่พ่อน่ะสอนให้พี่ทั้งสองคนน่ะดูซิไม่พัฒนาเลยอ่ะพ่อฟองจันน่ะสู้อยู่คนเดียวเลยจะให้ขวัญลุงซ้อมด้วยน้องเนี่ยก็ยังไม่มีฝีมือ
อืม เอา
ใช่ครับพ่อ
ฟองจันก็เลยคิดว่า อยากจะให้พ่อน่ะมาเป็นคู่ซ้อมให้ฟองจันหน่อยอะจ้า
ของจัน
นะพ่อนะ
มันจะดีเหรอลูก
พ่อ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ฝีมือพ่อนะก็สอนให้ไปหมดแล้ว
แต่ว่าฟอง
จะเก่งไปทำไมจะเก่งไปทำไมวิชาที่พ่อสอนไปให้นะก็พอที่จะรักษาตัวเองได้
ก็เผื่อว่ามีใครมารังแกฟองจันก็จะได้อัปเกรดไปอีกไงล่ะพ่อ
จะไปอัปเกรดอัปเกิดอะไรล่ะลูก
เอ้า
เนี่ยมันเป็นวิชาป้องกันตัว
ไม่เอาอะยังไงฟองจันก็จะให้พ่อซ้อมด้วยอะ
ไม่ได้พ่อไม่ซ้อม
พ่อจ๋านะพ่อนะพ่อซ้อมให้ฟองจันหน่อยนะจ๊ะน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 ะ นะพ่อนะ
เอ้ย แพ้ทางลูกจริงๆเลยกูเนี่ย เอาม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 า
เอายังไงพ่อ สรุปพ่อจะซ้อมหรือว่าไม่ซ้อม
เอ๊ะ ขวัญลุงอ่ะ
ครับพ่อ
อยากซ้อมด้วยเปล่า
หนูก็อยากซ้อมด้วยครับ หนูจะได้เก่งเหมือนพี่ฟองจันทร์
ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อซ้อมให้ขวัญลุงก่อนแล้วกัน
ก็ได้แต่พ่อ
แต่มาขวัญลุงมา
แต่พ่อซ้อมจริงๆนะ
เออน่ะ
ไปเร็วๆไปเลยขวัญลุง
ค่อยๆเก่งไปเรื่อยๆเก่งไปเรื่อยๆ ดาบเดียวก่อนแล้วกันนะลูกนะ
ระวังตัวด้วยนะขวัญลุงรู้ไหม
มันเป็น
เอาชนะพ่อให้ได้นะ
ไม่มีวิชาติดตัวว่าจะไปป้องกัน
หนูเป็นผู้หญิงนะพ่อ
เองด้วยเหมือนกัน
อืม
โอ้มันยากจะตาย
ไม่พัฒนาเลย
ทำอย่างอื่นดีกว่า
มาลูกมา
อะไรก็ไม่รู้
ขวัญลุงสู้สู้
ตีเตอร์ปลาหนูเรื่อง
สู้สู้นะน้องพี่ โอ้โห พ่อเบาๆน้องหน่อย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เสียวจังเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะมันน่าหวาดเสียว
โอ๊ย
โอ้ย
ระวังขาด้วยดิลูก
พ่อพ่อเก่งมากเลยครับ
อ่ะ
โหยอะไรอ่ะสู้พ่อไม่ได้อะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง
มา
ฮึบ
สู้ๆนะพี่ฟองจันทร์
เห็นไหมบอกแล้วว่าสู้พ่อไม่ได้หรอก
พ่อจ๋า พ่อน่ะ ไม่ต้องออมแรงให้ฟองจันนะจ๊ะเดี๋ยวฟองจันเนี่ยจะได้โชว์ฝีมือให้พ่อเห็นว่าฉันน่ะเก่งมากแค่ไหน
สู้ๆนะพี่ฟองจันทร์
อีฟองฟอด
อะไรอีฟองสบู่แตก
ระหว่างพ่อกับลูกมึงมึงเชียร์ใคร
อ้าวคิดว่าฉันจะเชียร์ใคร ฉันก็ต้องเชียร์พ่อสิ
ฉันเชียร์ฟองจันทร์
ไม่หรอกเชียร์พ่อ
โอ้ย เด็กต้องชนะผู้ใหญ่อยู่แล้วพ่อน่ะแก่แล้วนะ
อ้าวแต่พ่อเป็นคนสอนพ่อจันนะไม่รู้เหรอ
มึงแน่จริงไหม
ทำไม
สามสองลอง สามสองลอง
อะไรสาม
มึงไม่เคยดูมวยไง นี่นี่โอ้ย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 
พ่อพ่อชนะ โอ้โหเก่งมาก
สู้ๆนะพี่
พ่อจ๋าพ่อ
พ่อเสร็จฉันแน่
โอ้ย
พ่อ
พ่อชนะพ่อชนะ
ทำไมจะ ทำทำไม พ่อแกล้งฟองจันทร์น่ะไม่จริงอ่ะ
ทำไมอะลูก
พ่อพ่อแกล้งฟองจันทร์
มันยังเหลืออีกตั้งเยอะ
ไม่จริงอ่ะพ่อพ่อแกล้งเออหนูไม่ยอมอ่ะแม่แม่ช่วยฟองจันทร์ด้วย
แล้วฟ้องแม่แล้ว
พบกับ น้องแตงโมรัตติมา โอ้ย ฟ้องแม่ทำไม โอ้โห ไม่อยากซ้อมก็ซ้อมให้แล้วจะฟ้องแม่อีก
เดี๋ยวที่กูฟังไม่ใช่แบบนี้นะ
มันมันจะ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 
ว่าไงฟองจันทร์ลูกแม่ มีอะไรเสียงดังเอะอะโวยวายลั่นบ้านไปหมด
แม่จ๋า แม่แม่ช่วยฟองจันทร์ด้วยนะจ๊ะก็
มีอะไรลูก
ก็พ่อสิแม่พ่อแกล้งฟองจันทร์ฟองจันทร์เลยแพ้เลยเนี่ย
ฮะ ฮะ
เออไม่ยอม
พ่อแกล้งเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแม่จัดการเองไอ้อายวัน แหมหน่อยหน่อยหน่อยชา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 หน่อยแม่มึงเนี่ยนะเก่งนะเก่งนะถ้าไม่เก่งเหลือเกินอุ้ยเมื่อก่อนเนี่ยมึงจำได้ไหมแทะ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 มาเนี่ยเนี่ยเลือดเต็มไปหมดถ้าไม่ได้กูเนี่ยนะอีฟองคำเนี่ยนะโอ้ยช่วยเหลือไว้เพราะกูนี่เป็นหมอยากูเนี่ยเก่งช่วยเหลือมึงไว้มึงชีวิตรอดถึงทุกวันนี้มึงเนี่ยสมควรที่จะนึกถึง ญคุณกูไว้ดูสิช่วยเหลือไว้มาช่วยกูซ้ำโน่นโผล่มาสองตัวดูสิช่วยกูยังไงก็ไม่รู้ดูสิดูเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินค่ะแต่ลูกกระเต้าเนี่ยเก่งเหลือเกินเก่งกับผู้หญิงมึงไม่ต้องเถียงมึงหุบปากเลยนะไอ้อายวันมึงจำไว้เลยนะว่าชาติเนี้ยมึงไม่มีวันชนะกูหรอกถ้าไม่มีใครทักกูกูก็จะไม่หยุดพูดเฮ้ยลูกแม่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่จัดการเอง
เออ จ้า
แต่ว่า
แม่เอ้า
แม่ไหวอยู่แล้วมึงมันมึงมาตัวดีแล้วนะมึงเก่งนักเก่งนะเก่งนี่ก็ลูกกระเต้านะโถ่เว้ย
เอ้า แม่
แม่ มึงไม่ต้องเถียง
จะเอา ยังมีอีกกระลอกหนึ่งอีก
มึงเนี่ยมันชอบเถียงนักนะ
เถียงอะไรก็ยังไม่ได้เถียงเลยเนี่ยเธอ
เก่งกับลูกได้ยังไง
อ้าวแล้วไม่เก่งกับลูกแล้วจะไปเก่งกับใครเรา
อ้าวนี่ลูกนะเนี่ยดูสิแม่ก่อนจะมาเจอฉันเลือดเต็มตัวเลยเนี่ยวิ่งทัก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 จะตายแหละไม่ตายแหละ
เออ
ถ้าไม่ได้ฉันช่วยเอาไว้เนี่ยเป็นไง
ทำไม
แหมตายหาสิ
อ้าว
โธ่เอ้ยไม่นึกถึงบุญคุณดูที่ตอบแทนแม่พอบวชมาสองคนลูกสาวแม่
อ๋อ แม่
ดูที่หน้าแม่
โอ้ย
มันช่วยฉันว่าแท้ๆมันจะมาช่วยฉันทำไม ฉันกำลังโอ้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 ฉันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่มันดันมาช่วยฉัน
มึงทำอะไร แหมมึงก็จะแหล่ซะอีกเนาะโอ้ยคนละแหล่กันแล้ว
นี่แล้วมึงมาด่าอะไรทุกวี่ทุกวันเนี่ยฮะโอ้โห
มึงยังไม่ชินอีกเหรอ
ลูกเต้าเต็มบ้านเต็มหลานเต็มเมือง
เออ
แล้วมาด่าทำไมให้อายเขาเนี่ยฮะ
มามึงยังไม่ชินอีกหรือไงล่ะ
โอ้น่าชนะได้หมดเลยยกเว้นมึงเนี่ย
ดูสิมึงจะมาชนะลิ้นกูได้ยังไงล่ะ
แม่ทำดีๆโอ้แม่
นี่ ดูสิละอะไรเนี่ยจับมีดจับดาบมาทุกวี่ทุกวัน
อืม
ลูกสาวแม่
ขา
อยากจะสู
วิชาหมอ้ยาที่แม่เคยสั่งเคยสอนให้ร่ำเรียนเรียนรู้เอาไว้เนี่ยเวลาพ่อแม่เจ็บป่วยจะได้มาดูแลพ่อกับแม่ได้ทำไมไม่เรียนล่ะลูก
เออหนูก็เรียนอยู่อะจ้ะแม่แต่ว่ามันมันไม่ค่อยเข้าสมองเท่าไหร่อะจ้ะ
เหรอ เอ้า
อะแต่แม่จ๋าถ้าอย่างนั้นน่ะวันนี้ฟองจันทร์น่ะเบื่อไม่อยากอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวฟองจันทร์น่ะจะเข้าไปในเมืองไปเก็บสมุนไพรมาให้แม่ก็แล้วกันนะ
เอ้าเหรอ เฮ้ยไปเก็บสมุนไพรเหรอลูกเออดีไปเลยลูกไป
จ้ะ ฮะงั้นฉันไปนะ
ไปเลยไป
อ้าวจะไปแล้ว
ใช่
ใช่จ้ะ
ลูกจะไปเก็บสมุนไพร
ทำไมอะพ่อ
เป็นห่วงกันดิผมถามว่าทำไม
เอ้า
พ่อจะเป็นห่วงฉันทำไมพ่อไม่ต้องพูดเลยนะเรายังมีคดีกันอยู่
เอ้า เอ้า
อ้าว
ฉันน่ะงอนพ่อแล้วแล้วพ่อไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยงอนแล้ว
เอ้า
เออไม่ต้องห่วงหรอกเนี่ยเอาตัวรอดได้
ลูกสาว
ไปไป
เชื่อฉัน
ว่าเป็นใครไม่รู้
ไปไปไปไม่
ไปสองคน
ลูกสาวเนี่ย
ต้องห่วงฉันไปด้วย
ได้แม่
หนูเข้าบ้านไปก่อนนะคะพ่อ
เออ
ไม่ต้องเลยปากดีนักดูสิกับลูกกระเต้าหัวอะไรนักหนาก็ไม่รู้ดูสิบ่นนิดบ่นหน่อยทำเป็นลำคงลำคาญดูสิลูกจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ให้ไปมึงเนี่ยนะไม่เคยฟังเลยเถียงทุกคำพูดอะไรก็เถียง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 ตลอดเลยน่าเบื่อจริงๆเลยมึงไอ้